ใช่
มันจะสามารถผ่านไปได้
ครับ
นะคะง่ายกว่าเด็กที่ไม่เคยผ่านการแพ้มาก่อนหรือการล้มมาก่อน
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองคือฝึกวินัยให้กับลูกแต่เล็กๆนะคะ
ครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องถามไม่ถามเลยไม่ได้นะ
ครับ
รู้สึกว่าน้องจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียบร้อย
ครับ
เนาะ
บ้าง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
<laughs>
ค่อนข้างจะเรียบร้อยคุณแม่มีส่วนในการช่วยดูยังไงไหมคะ
เป็น เป็นเด็กขี้อายค่ะจริงๆไม่ใช่เรียบร้อยสักทีเดียว
<laughs>
<laughs> ขี้อายแล้วเขาเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ก็เลย
แต่ว่ากีฬาอะไรพวกนี้มันช่วยได้
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เอาออกจาก hyper ด้วยซ้ำนะครับปกติ
ออกจาก hyper <laughs> คุณฝันว่าคุณพ่อทำไมอย่างนี้ใช่ไหมเห็นรางวัลอยู่บนโต๊ะมากมาย
ครับ
นะคะมีรางวัลอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีแข่งวิ่ง
แข่งวิ่งด้วยแสดงว่ามีกีฬาหลายอย่างนอกจากคาราเต้
ค่ะ
ใช่ไหมมีกีฬาอะไรบ้าง
ก็ คาราเต้วิ่ง
มีคาราเต้ แล้วอะไรอีกคะ
วิ่งค่ะ
มีวิ่งค่ะ
แต่ก่อนก็เรียนกอล์ฟ
เรียนกอล์ฟด้วย อ๋อมีหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าที่เด่นๆที่ได้รางวัลมาจะเป็นส่วนของคาราเต้
ครับ ครับ ครับ
คาราเต้
นะคะ
คาราเต้แล้วก็วิ่ง
พี่แอนแอบเห็นรางวัลมีเหรียญทองจากการแข่งคาราเต้โดชิงแชมป์ประเทศไทย 2553
ใช่ครับ
อันไหนเอ่ยประเภทคู่ต่อสู้อายุ 7-8 ปี
เป็น 6 ถึง 7ครับอันนี้
อ๋อนี่6-7แล้ว
ครับ
นี่เหรียญทอง
ใช่ครับอันนี้เป็นแข่งครั้งแรกของเขาเลยนะครับ
แข่งครั้งแรกแล้วได้เหรียญทองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราอาจใช้วิชาการวิ่งเร็วเข้าไปใช่ไหมฟุบแล้วถอยมาอย่างรวดเร็วอ๋อตอนนั้นแข่งที่
มหาลัยศรีปทุม
ได้เหรียญทองมาเลยเหรอ
จากชิงแชมป์ประเทศไทยก็คือจริงๆครั้งแรกนี่คือเป็นอย่างนี้ พอเขาไปซ้อมคาราเต้บ่อยๆเขาเล่นคาราเต้ไปแล้วก็เขามีเรียนคู่มองด้วยมันพุธพฤหัสแล้วซ้อมคาราเต้อังคารกับศุกร์
ค่ะ อ๋อคือสัปดาห์หนึ่งมีเรียนหนังสือ2วันไปเรียนพิเศษเพิ่ม2วันแล้วก็มีการเรียนคาราเต้อีก2 วัน
ครับ ครับ แล้วก็วันจันทร์มีเมื่อก่อนมีเรียนดนตรีอีก
อ๋อมีเรียนดนตรีด้วย
มันก็เลยทำให้แบบเหมือนเวลาจะไม่ค่อยมีเขาเลยบอกว่าไม่อยากเรียนแล้ว
ลดหน่อยได้ไหม
ขอไม่เรียนได้ไหม
อ่า ขอไม่เรียน
อาจารย์เขาก็เลยบอกเอางี้แล้วกันถ้าได้เหรียญทองให้ลาออกตอนแรกเขาไปขอลาออก
อ๋อเราออกจาก
ไปขอลาออกจากคาราเต้
อ่าขอ
นั่นแน่
ไปขอลาออก
ลาออกไม่ไหวแล้ว
พอ พอไปแข่งปุ๊บแข่งครั้งแรกเหรียญทองเลยคราวนี้ทุกคนในที่ซ้อมแบบโหพูดไม่ออกอาจารย์ก็ไม่รู้ทำไงเขาก็มาทวงนะ
ได้เหรียญทองไหมล่ะ ก็ จะให้ลาออกไหม
เล่น
ขอลาออก
มาทวง
แล้วทำไมไม่ออก
แต่ตอนหลังก็ให้พักไปช่วงหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็พอดีมัน
อ๋อ
ทำไมให้พักกลายเป็น drop ไป
มีแข่งที่มาเล ตอนนั้นจะมีแข่งที่มาเลก็เลยไปไม่ลูกอยากให้กลับมาเนี่ยตอนแรกนัดเขาไว้ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนม
ค่ะ เออ ไหนๆก็ไปได้เยอะแล้วเนอะได้ดีแล้วอะ
เดี๋ยวตอนป .5 ป .5 ป .6 ก่อนค่อยกลับมาอีกที
อืม
แต่พอดีมีแข่งที่มาเลปีครั้งที่แล้วไปไหมบอกเอาไปไปก็เลย ก็เลยปรากฏว่าไปก็เลยกลับมาซ้อมใหม่ซ้อมก่อนไปอีกแค่เดือนหนึ่ง
เรามาซ้อมใหม่ คุณพ่อซ้อมให้
เอาซ้อมกับที
ที่โค้ชค่ะชมรมค่ะ
่ชมรมอยู่แล้วครับ
อ๋อเราอยู่บ้านแล้วฮะ
อยู่บ้านผมจะมีซ้อมให้คือถ้ามีก่อนแข่งจะให้ไปวิ่ง ให้วิ่งกับพี่สาวเขารอบรอบสนามที่หมู่บ้านแล้ว
อืม
วิ่งกับน้องออม
ก็ซ้อมอย่างเงี้ยก็ไอตัวที่
เหมือนมีโค้ชมาอยู่ที่บ้านด้วยเลยเนาะ
ครับก็จะซ้อม แล้วก็มีแต่ช่วงนี้เดี๋ยววันที่31นี้ต้องไปที่มาเลอีก31สิงหานะครับไปทั้งพี่สาวกับเขาแต่เที่ยวนี้จะแข่งท่ารำด้วยคาราเต้มันมีแข่งสองอย่าง
อ๋อ ค่ะ
มีแข่งต่อสู้กับแข่งท่ารำ
อืม
ครับคราวนี้ก็จะแข่งท่ารำด้วย
คือ เราก็คอยช่วยลูกอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
เราก็คอยช่วยแต่ท่ารำเนี่ยบางทีผมจะจำท่าอะไรไม่ได้ต้องให้พี่เขาช่วย
แสดงเขาต้องเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของคาราเต้พอสมควร
ค่ะ
ผมว่าน่าจะด้านกีฬา
ด้านกีฬาใช่ไหมเพราะว่าทักษะ
พอเล่นอะไรสักพักเขาก็ได้เขา
เพราะว่าเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่เล่นแต่เล็กหรือเปล่า สมัย
ไม่เคย
ไม่เห็นครับ
เด็กๆมีไปออกกำลังกาย
เห็นนะไม่เคยเห็น
ไม่เห็นไม่เคยเห็น
ด้วยกันไหมคะ
ไม่เคยเห็น
แต่อาจจะเห็นพี่สาว
อืม
ทุกวันนี้คือที่บ้านเราเนี่ยทุกครั้งที่พี่เขาแข่ง
ค่ะ
ไม่ว่าแข่งที่ไหนก็ตาม
อืม
ผมจะให้ไปเชียร์
ไปเชียร์กันทั้งบ้าน
อ๋อไปเชียร์เป็นกำลังใจนะ
ผมจะให้ลา
ค่ะ
ไปลาเรียนไปเชียร์
อืม
นะครับ
โอ้ถือว่าให้ลาเรียนเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเคยไปเชียร์ที่เกาหลีเคยไปสุรินทร์ไปเพชรบุรีไปเพชรบูรณ์
อืม
ไปอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
ไปกันมาหมดเหมือนไปเที่ยวเนาะไปทั้ง
ทุก ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ตัวไปทั้งบ้านเลย
เหมือนไปท่องเที่ยว
ไปภูเก็ตก็ไป
ค่ะ
มันเป็นกิจกรรมของครอบครัวเราด้วยอย่างหนึ่งที่ประจำท่องเที่ยวของครอบครัว
แต่จริงๆ สงสัยเหมือนกันคุณพ่อเป็นเรื่องของมวยไทยบ้าง
ครับ
มันเลยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้น้องแบบว่าไปเรื่องคาราเต้ได้เร็วไหมเราเอาทักษะแอบเสริมแอบอะไรเข้าไปไหม
ใช่เพราะเขาเตะเป็นไงครับ
อ่าใช่ใช่
ตั้งแต่เล็ก
เขาเตะเป็นเขาชกเป็นเร็ว
ๆแต่เด็กผู้หญิงนึกภาพเด็กผู้หญิงเวลาเรามาเตะต่อยเนี่ยมันจะเป็นแบบตึง
เขาไปเรียน
<laughs> แบบเข้าใจไหมมืออะไรก็จึงจะแบบว่า
แต่เราจะสอนให้ครับผมจะสอนให้วิธีการกำหมัดยังไงให้ชกแล้วแบบแน่นชกให้แรง
ไหนไหนไหนคุณพ่อลองสอนเนี่ยสอนยังไงบอกลูกเวลา
วิธีการหมัดที่จะทำให้หมัดแน่นๆมันจะต้องบีบตรงนี้เข้าไงครับ
บีบตั้งแต่ข้อแรกเลยนะ
บีบตั้งแต่เนื้อตรงเนี้ยบีบเนี้ยเข้ามา
ก็นิ้ว
อ่า
ปุ๊บแล้วมันก็จะแน่น
โอ
คือต้อนเด็กนี่ชกจนปกติมือคนเราจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะเป็น
ผมชกจนกลายเป็นบวมนี้เลยครับเห็นไหมครับ
อ๋อกระดูกมันใหญ่
มันอักเสบไหมครับมันชกบ่อย
กระดูก มันอักเสบ
อ๋อไหนกำมือให้พี่แอนดูสิ
แต่ถ้า
<laughs> วันนี้เทคนิคของคุณพ่อ <laughs> สอนมาพี่แอนบอกแล้วสาวๆตอนนี้
พอ ว่างๆก็ให้เขาแบบเนี้ยแบมือให้เขาชก
อืมเราก็ฝึกกัน
เขา ก็ชกตอนแรกๆเราก็รับได้ตอนหลังก็ไม่ไหวแล้วมันแรงเกินไง
บ่อยๆอืม
หมัดเขาจะหนักขึ้นหนักขึ้น
เพราะเขาได้ฝึกเป็นประจำแต่ที่สำคัญคือร่างกาย
พี่แอนลองเขาแบมือให้เขาชกไหมล่ะ
อุ้ย <laughs> จะดีเหรอคะ
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
เจ็บครับพี่แอน
พี่แอนก็จะเออ <laughs> จะดีเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวพี่แอนจัดรายการต่อไม่ได้
ครับ
<laughs> อ่ะแต่ทีนี้พี่แอนเห็นว่ามีเขาเรียกว่าเหรียญทองเหรียญเงินก็มีเหรียญทองแดงก็มีที่แข่งผ่านมากี่สนามแล้วคะเนี่ย
ครับ ถ้าแข่งคาราเต้นะครับคาราเต้ก็จะมีชิงแชมป์ประเทศไทยปี53ได้เหรียญทองปี54ได้
ค่ะ
เหรียญทองแดงนะครับแล้วก็ไปที่มาเลได้เหรียญเงิน
อ่า ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็แข่งวิ่งเขาจะได้เหรียญทองปีระดับป .2 เหรียญทองระดับป .3 ครับแล้วก็วิ่งผลัด
อืมมีหลายอย่างเหมือนกันแต่เราก็เก็บเป็นแบบเป็นภาพของความ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็เลยประทับใจและคอยสนับสนุนลูกขึ้นไปเรื่อย
ครับ ใช่ครับส่วนเหรียญเนี่ยตัวนี้จะเป็นเหรียญคู่มอง
ๆอ๋อโอ้โหมีหลายเหรียญเนาะ
คู่มองเขาก็มีเหรียญด้วยนะครับ
อะไรอะไรคือสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเก่ง ทางด้านกีฬาหรือจะเป็นการเรียนก็โอเคก็เก่งด้วย
เพราะว่าการที่จะเก่งกีฬาได้นี่คือมันนอกจากพรสวรรค์แล้วมันไม่พอมันต้องมีพรแสวง
เขาแสวงยังไง
ใช่ก็คือพ่อแม่ก็ต้องช่วยทุกครั้งเนี่ยพวกผมจะต้องไปส่ง ส่งเข้าซ้อม
อ๋อ
เป็นเวลา4 ปีแล้วนะที่เข้าซ้อมเนี่ย
ค่ะ
อังคารศุกร์เมื่อก่อนมีวันเสาร์ด้วยเราก็ต้องไปส่ง
คือคุณพ่อแม่ต้องขยันด้วย
ต้องช่วยกันผลัดกัน
แต่ว่าเวลาบางทีเขามาเนี่ยบางครั้งเขาก็ต้องท้อเป็นธรรมดา
อ๋อเรื่องปกติครับทุกอย่างครับ
เราพูดยังไงอะเขาเราสอนยังไงอะเขา
ขึ้น ขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะโหไม่อยากไปเลยไม่อยากทำเลย หรือเขาจะอ้อนอ้อนแม่ไงคะแต่พอเจอพ่อปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ เจอพ่อโอ้ยสนุกจังเลย
<laughs> เจอพ่อก็จะแบบได้ค่ะอะไรเอาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรออ้าวอ๋อพอเจอแม่คือแสดงว่าแม่เป็นเขาเรียกไงเป็นไม้อ่อนที่คอยให้เขาได้อ้อนได้ปล่อยคุณพ่อนี่ก็จะเป็นแรงเขาเรียกอะไรแรงผลัก
อ่า เจอแม่ก็จะ ใช่ใช่ ค่ะ ผลักดันนะคะ
รับสองหน้าที่
กับบางทีเราก็จูงใจด้วยบางทีก็ถ้าสมมติว่าได้เหรียญมีรางวัลนะอย่างเงี้ย
เปล่า
อย่างไปมาเลนี่ก็บอกว่าถ้าได้เหรียญทองได้3อย่างเลือกได้3อย่างเลือกคือได้3อย่างเหรียญเงินได้2อย่างเหรียญทองแดงได้อย่างเดียว
ค่ะ แน่
เขาก็ไปพอดีเขาได้เหรียญเงินเขาก็ได้
มี เลยได้สองอย่างเลยแล้วงวดเนี้ย31สิงหาจะไปใช่ไหมคะ
ได้สองอย่าง
ขอไว้ยัง <laughs> ยิ้มนี่พี่แอนไกด์ให้หรือเปล่ายังไม่คิดใช่ไหม
<laughs>
อ๋อก็คือว่าก็ฝึกอย่างนี้ก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ต้องไป
ครับ
เรียกอะไรแบ่งสรรเวลาในการก็เรียกการซ้อมการเรียน
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่จัดช่วยจัดในส่วนนี้ยังไงคะ
ของผมที่บ้านผมนี่คือจากป .1 ถึงป .3 ทุกคนเนี่ยผมยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ จะเริ่มป .4 ก็คือช่วงแรกก็ปล่อยให้เขา เรียนกันเองอะไรกันเองแต่เราจะมาเริ่มให้อ่านหนังสือตั้งแต่พอขึ้นป
อืม
.4 มานะอาจจะเริ่มอ่านหนังสือเพื่อสอบ
อืม
ส่วน
แต่เอิญก็ป .4 แล้วนะ
ไปสอนจัดตาราง
ค่ะ
เริ่มสอนจัดตารางให้
อืม
แล้วก็ติวก่อนสอบอย่างเงี้ยจะเริ่มมีตั้งแต่ตอนป
ค่ะ
.4 ขึ้นไป
คาดหวังไว้ไหมคะตั้งแต่เล็กๆว่าพอเราส่งเขาเรียนเล่นกีฬาว่าจะต้องไปเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือต้องได้รางวัลหรือว่าแค่ส่งไปให้เขาได้เรียนรู้หรือ
ครั้งแรกต้องการให้ออกได้ออกกำลังกาย
อ๋อเท่านั้นเอง
คือให้ออกกำลังกายก่อนแต่พอเข้าไปปุ๊บเอ้ยมีแววมันมีแมตช์แข่งขันเอ้ยแข่งแล้วได้เอ้ย
ค่ะ
มี
เอ้ย
มันก็
แวว
แหมมันมาดีแล้วนะ
ค่อยต่อ
อ่า
แต่แล้ว
อ๋อ
มันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่งในครอบครัวเราคือทุกครั้งที่ไปแข่งกันเนี่ย
ค่ะ
เราไปเชียร์กันไปอะไรกันอย่างล่าสุดไปภูเก็ต ก่อนนั้นก็ไปอุบลอย่างเงี้ยครับ
ไปเที่ยวเลย
<laughs> ค่ะก็คือไปเที่ยวเลย
ใช่ถึงการไปเที่ยวในตัว
อ๋อแล้วเราชอบไปเที่ยวไหมอย่างนี้บางทีพี่ๆไปกันทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนไปได้เล่นไปอะไรอย่างนี้ด้วย
เที่ยวที่เราไปเกาหลีนี่ก็ไปเชียร์พี่สาวก็แข่งนะครับ
น่า ไปเกาหลี
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าชอบเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมแล้วต้องไปแข่งบ่อยๆ <laughs> ไม่แน่ใจเลยอ่ะแต่ทีนี้เห็นบอกว่า น้องเขาไหนๆก็เป็นแชมป์เรื่องของคาราเต้มานะพี่แอนก็มีคำถามมีเกมมาให้เล่นเกี่ยวข้องกับคาราเต้
ครับ
ดีไหม
อืม
<laughs> ดีค่ะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะจะเป็นคำถามถ้าตอบได้ก็รับไปเลย1คะแนนนะคะต่อ1ข้อเพื่อเดี๋ยวท้ายรายการเราจะมาเปิดป้ายชิงทุนการศึกษาจากโอวัลตินสมาร์ทกันนะคะอ่ะ
ดี ดี
ถ้าพร้อมแล้วพี่แอนให้น้องเอินถือเอาไว้ปึ๊บ เดี๋ยวพี่แอนอ่านคำถามนะคะแล้วก็เขียนคำตอบนะคะ พร้อมไหมเนี่ย
ตอบไหมคะตอบไหนคะ
อ๋อ สาวน้อยถนัดซ้ายนะ
ค่ะ
<laughs> ถนัดซ้าย
ครับ
คู่ต่อสู้นี้งงเลยนะมาทางซ้าย <laughs> เราก็ที่เข้าใจเหมือน
พอที่เขาถนัดซ้ายแต่อาจารย์เขาจะสอนทางขวาบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็เลยทุกวันนี้เขาเลยใช้ได้สอง
อ้าวงี้
สอง
เตะ
คู่ต่อสู้ก็เลย
ทาง
ขวาได้เตะซ้าย
ยิ่งหนักเลย
งงเลย
ได้ฮุกซ้ายได้ฮุกขวาได้
โอ้โหนะอ่ะคำถามพี่แอนนะคะข้อที่หนึ่งถามว่า สำนักของคาราเต้ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันมีจำนวนกี่สำนัก 1. 3สำนัก 2. 4สำนัก 3. 5สำนัก คำถามก็คือสำนักของคาราเต้ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันมีจำนวนกี่สำนักปัจจุบันเนี่ยเขานิยมกันกี่สำนักนะ ข้อที่1มีอยู่3สำนักข้อที่2 4สำนัก ข้อที่3 5สำนัก มีกี่สำนักนะคะ มีตั้งแต่3สำนัก4สำนักและ5สำนัก เรียบร้อยยัง ชัวร์ไหม แน่ใจ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะถ้าจะเปิดเลยกี่สำนักคะ
สี่สำนักค่ะ
4สำนัก ถูกต้องไหมนะ ต้องถามคุณพ่อคุณพ่อคิดว่าถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอ มีอยู่4สำนักด้วยกันนะคะรู้ไหมมีสำนักอะไรบ้าง
โกโจริว
โอ้โกจูริว มีโชโตกัน
อืม
ใช่ไหมคะ มีวาโดริวแล้วก็ชิโตริว
โตริว
แล้วของเราอยู่สำนักไหนเนี่ย
โกโจริว
อ๋ออะไรนะ
โกชดิว
โกจูริวอ๋อสำนักแรกที่ตอบมาเลย <laughs> โอ้เลยก็เก่งนะคือเขามีหลายรูปแบบที่เข้ามาแพร่หลายถูกไหมที่นิยมนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับครับ
อ่ะได้แล้วไปแล้ว1คะแนนอ่ะลบเดี๋ยวพี่แอนจะเล่นอีก1คำถาม ซึบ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  เก่งมาก พร้อมไหมสำหรับอีกหนึ่งคำถาม หนูเรียบร้อยมากค่ะ
หนูไม่พูดเลยค่ะ
คุณแม่บอกว่าไม่ได้เรียบร้อยค่ะนักกีฬา
อืม
ยิ้มยิ้มข้อที่2นะคะพี่แอนถามว่าการแข่งขันกีฬารายการใดไม่มีการแข่งขันกีฬาคาราเต้โด 1. ซีเกม 2. เอเชียนเกม 3. โอลิมปิกเกม
ขอนี่ไงค่ะ
การแข่งขันกีฬารายการใดไม่มีการแข่งขันกีฬาคาราเต้โด
อ๋อ เสียงนาฬิกาด้วยนะ
1. ซีเกม 2. เอเชียนเกม 3. โอลิมปิกเกม
หมดเวลา
มันเขียนเยอะอะ
มันเขียนเยอะชื่อมันยาวพี่อย่าลืมบอกค่ะเขียน1 2 3ก็ได้ขอโทษค่ะ
โอ้
ว้า ไม่เป็นไรก็หนูเขียนยาวแล้วอ่ะไหนเฉลยหน่อย มั่นใจไหม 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 ไม่ทันละต้องเปิดละ
เปิดแล้ว
โชว์เลยค่ะ
กลัวเขียนผิดอ่ะ
เอาโกเขียนผิด
อาย
โอลิมปิกเกมเขียนถูกแล้วและคำตอบก็ถูกต้องด้วย
อ่า โอเขียนผิด
เก่งมากเก่งมากซีเกมมีการแข่งขัน
ครับ
เอเชียนเกมมีการแข่งขันแต่โอลิมปิกไม่มี
ครับ ต้องรอลุ้นอยู่นะครับไม่รู้4 ปีข้างหน้ากับหรือว่าอีก8 ปีข้างหน้าจะมีหรือเปล่าถ้ามีอาจจะได้ลุ้น
ที่บอกว่าลูกๆเป็นทีมชาตินี่คือยังไงคะคุณพ่อ
ก็ไปแข่งก็จะแทนทีมชาติไปแข่งนะครับตอนนี้เรายังเป็นเยาวชนอยู่
เป็นทีมชาติแบบเยาวชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วพอถ้าเกิดขึ้นเป็นระดับประชาชนแล้วก็ถึงมีโอกาสไปแข่งซีเกมหรือเอเชียนเกม
ค่ะเดี๋ยวบอกรางวัลที่น้องเอินได้บ้างนะคะ
ครับ ครับ
มีเหรียญทองจากการแข่งขันคาราเต้โดชิงแชมป์ประเทศไทยปี 2553 ประเภทต่อสู้รุ่นอายุ
6 ถึง 7 ปี
6-7 ปี และได้เหรียญเงินจากการแข่งขันคาราเต้โดรายการ The Third Assist Karate Club นะคะที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ใช่ครับ
ได้เหรียญทองแดงจากการแข่งขันคาราเต้โดชิงแชมป์ประเทศไทยปี 2554 ประเภทต่อสู้รุ่นอายุ
7 ปีเหมือนกัน
6-7 ปีนะคะ แล้วก็เข้าร่วมรายการแข่งขันคาราเต้โดในนามทีมชาติ รายการ Fifth Asia Pacific Karate Do Championship ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ยังคงมุ่งมั่นที่จะไปเรื่อยๆต่อไป
ใช่ครับ
วางแผนอนาคตไว้ไหมคะว่าอยากจะไปถึงจุดไหนยังไง
ก็ซ้อมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีแมตช์ไปถึงตรงไหนก็ถ้าติดก็ไป
แน่
ก็ซ้อมแล้วถ้าเกิดไปคัดตัวทีมชาติถ้าติดก็ไปครับ
ค่ะ แล้วเราล่ะ
ก็ อยากให้ พยายามซ้อม
ค่ะ
ต่อไป
ซ้อมต่อไป
ซ้อมต่อไป
<laughs> ซ้อมต่อพี่แอนจะได้รอเชียร์ไงเวลาพี่แอนเปิดโอ้ยน้องเอิน อยู่ที่บ้านคอยเชียร์ใช่ไหมคะอ่ะแต่ว่าตะกี้ถามคุณพ่อแม่แล้วว่าบางทีเวลาเขาท้อใจ เขาก็จะมาปรึกษากับคุณแม่ปรึกษากับคุณพ่อคุณพ่ออาจจะแบบว่า เขาต้องเข้มแข็งอย่างคุณแม่ก็จะเปิดโอกาสให้เขาได้ก็เลยแม่ได้อ้อนคุณแม่พูดยังไงเขาบ้างไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาทำว่าทำเพื่ออะไร
อ๋อ
แต่เขาก็จะรู้นะคะเขาพูดไปงั้นนะคะแต่จริงๆเขาทำใช่ใช่ใช่
คือขออ้อนหน่อยได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม แต่ส่วนคุณพ่อจะมีเทคนิคนะเดี๋ยวมีของให้จะมีเทคนิคแตกต่างกันนะยิ้มแสดงว่าชอบเทคนิคนี้
อ่าใช่ <laughs>
<laughs> อ๋อแล้วเวลาเราจะให้กำลังใจเขาก่อนการแข่งขันนะเพราะแน่นอนเด็กทุกคนพอไปสนามใหม่ๆยิ่งไปกัวลาลัมเปอร์อีก
ครับ
มาเลเซียถ้าเป็นครั้งแรกๆด้วยโอ้โหต่างชาติต่างภาษานะ
คือ อย่างนี้ตอนที่เขาแข่งครั้งแรกตอนที่ปี53นะครับชิงแชมป์ประเทศไทยตอนนั้นเขาแข่งครั้งแรกเขาแข่งท่ารำ แต่เขาลงไปสนามครั้งแรกเขาก็เหมือนแบบยัง